นี่คือส่วนหนึ่งของเว็บพนันออนไลน์ที่ทางทีมข่าวได้สำรวจผ่านโซเชียลมีเดียและผ่านทางการค้นหาทางเว็บไซต์จะเห็นได้ว่าปัจจุบันการเข้าถึงพนันออนไลน์นั้นสามารถทำได้ง่ายเป็นอย่างมากและมีการทำกลุ่มและเพจขึ้นมานับร้อย จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปัจจัยการเล่นพนันออนไลน์ในสังคมไทยมีคนติดเพิ่มมากขึ้น ชาวเชียงใหม่บอกว่าปัจจุบันการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในระบบโซเชียลมีเดียทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งมีการโฆษณากันอย่างแพร่หลายและไม่มีการควบคุม จึงเป็นกังวลว่าในอนาคตกลุ่มวัยรุ่นอาจจะมีการติดเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นรัฐควรมีมาตรการควบคุมให้ดีกว่านี้
ที่พี่บอกด้วยไหม
ผมว่าถ้าในส่วนตัวผมว่ามันน่าเป็นห่วง เป็นห่วงในแง่ที่ว่ามันไม่มีมาตรการหรือกฎเกณฑ์อะไรเข้าไปควบคุมเลย คือเวลาเราเห็นข่าวก็จับกัน ก็จริงแต่เราก็เหมือนเราก็รู้กันอยู่ว่ามันจับยังไงแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็คือ มันเข้าถึงง่ายเกินไปสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันอันตรายสำหรับเด็กรุ่นใหม่เยอะเพราะว่าเขาทำโดยที่เขาไม่มีความรู้ว่า ตัวเองจะเจออะไรบ้างในอนาคตเหมือนกับแค่ว่าตอนนี้อยาก
อยากได้เงิน
ทำงานอยากได้เงินเลย
การพนันประเภทสล็อตและบาคาร่าผ่านระบบออนไลน์เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มวัยรุ่นมากที่สุด รองลงมาคือหวยใต้ดิน โดยนักวิจัยศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันกล่าวว่า จากการสำรวจกลุ่มประชากรที่มีอายุ 15-25 ปีหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่มีเพิ่มขึ้น ดังนั้นการที่จะป้องกันและปราบปรามปัญหาพนันออนไลน์ไม่สามารถทำได้ด้วยมาตรการเดียวและจะเห็นผล ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน
บ่อยครั้งมากที่ผมก็จะได้ไลน์ชวนให้เข้าไปเล่น นะครับคือเยาวชนจำนวนมาก ก็เริ่มรู้จักช่องทางในการเข้าเล่นจากทางนั้นทีนี้ปัญหาของบ้านเราก็คือว่าเราไม่ได้มีการปิดกั้น นะครับไอ้ช่องทางพวกนี้มันเข้าได้อย่างสะดวกโยธินเลยอันนี้คือปัญหาคือระบบการที่จะไปปิดกั้นเนี่ยมันต้องใช้อำนาจศาลในการสั่งแล้วก็สั่งบล็อกเป็น URL นะครับเราไม่สามารถจะบล็อกทั้งเว็บได้มันก็จะมีปัญหาในการในเชิงเทคนิคที่ทำให้เราจัดการไอ้พวกนี้ไม่ได้ในการอย่างน้อยก็สกัดกั้นการเข้าถึงนะฮะอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ที่ทำให้เด็กและเยาวชนจำนวนมากเนี่ยเข้าถึงมันได้อย่างง่ายดายเรายังไม่พูดถึงพวกการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับการใช้การโฆษณาแฝง
ข้อมูลจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันระบุว่าได้ทำการสำรวจประชากรอายุ 15-25 ปีหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์จำนวน 5,010 ตัวอย่าง 19 จังหวัดทั่วประเทศ ทำให้ประมาณการได้ว่าปัจจุบันมีกลุ่มคนรุ่นใหม่เล่นการพนันออนไลน์ 3,800,000 คน ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้น โดยปัญหาที่พบหลังเล่นพนันออนไลน์คือ 1 ใน 3 ขาดเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ปัญหาความเครียดและสุขภาพจิต และทำให้เสียเวลาทำงานและการเรียน โดย88%เคยพบเห็นโฆษณาชักชวนให้เล่นพนันเกือบทั้งหมดเข้าสู่พนันออนไลน์ผ่านการเล่นโซเชียลมีเดียคือ Facebook รองลงมาคือ TikTok และ Line ปัดสิริรักษ์ไทย PBS รายงาน